สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ รายการ Variety ยามเช้าสำหรับทุกคนในครอบครัวที่นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ แปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีถึง แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ค่ะ ทุกๆวันพบกับเนื้อหาสาระที่หลากหลายเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็มีกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมควบคู่ไปกับการนำเสนอผ่านทางรายการด้วยนะคะและทุกวันอังคารพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานและรณรงค์ลดโลกร้อนกันค่ะ ประเทศไทยเราเองก็มีนโยบายมีแผนที่จะเพิ่มกำลังการผลิตพลังงานทดแทนจาก สามพัน เมกะวัตต์ในปัจจุบันให้เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน เมกะวัตต์ให้ได้ภายในระยะเวลา สิบ ปี ซึ่งก็มีหลากหลายวิธีการค่ะ หญ้าเนเปียเป็นอีกหนึ่งพืชพลังงานที่อาจจะเป็นความหวังของคนไทยนะคะที่จะนำมาผลิตเป็นพลังงานทดแทนได้หญ้าเนเปียคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูวันนี้รายการของเราจะพาไปรู้จักค่ะว่าหญ้าชนิดนี้มีลักษณะอย่างไรคุณสมบัติวิธีการปลูกรวมทั้งการจะนำมาเป็นพลังงานทดแทนได้เป็นความหวังของคนไทยหรือไม่ค่ะ
หญ้าเนเปียพันธุ์ที่เราปลูกนะครับจะเป็นหญ้าเนเปีย พันธุ์ปากช่องหนึ่ง นะครับซึ่งจะเป็น หญ้าที่จะเป็นพันธุ์ที่มีลักษณะลำต้นตรง นะครับ จะมีความสูงประมาณสี่เมตรนะครับซึ่งจะเหมาะสม สำหรับการเก็บเกี่ยวทำให้เก็บเกี่ยวได้ง่ายนะครับต้นก็จะเป็นใบเรียวยาวนะครับไม่มีขน นะครับแล้วก็ลักษณะของมันพิเศษของมันก็คือจะมี รากฝอยที่ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับแล้วก็สามารถ แตกหน่อแตกกอได้ง่ายทำให้มีการขยายพันธุ์ได้ง่ายครับเรามีแผนที่จะขยายแปลงปลูกหญ้าเนเปียให้ครอบคลุมทั้งหมดมากกว่า หนึ่งแสน ไร่นะครับภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับที่สำคัญก็คือหญ้าเนเปียพันธุ์ปากช่องหนึ่งเนี่ยจะมีไฟเบอร์สูงนะครับซึ่งทำให้ให้พลังงานได้ได้มากเหมาะสมจะใช้เป็นพลังงานเป็นพืชพลังงานนะครับหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งนี่สามารถปลูกแล้วก็ดูแลได้ง่ายมากนะครับ ในขั้นตอนการปลูกก็จะ เหมือนกับพืชไร่อื่นๆนะครับก็จะต้องมีการ ปรับไถพื้นที่ นะครับเตรียมดินใส่ปุ๋ย นะครับเพื่อเพื่อปรับสภาพดินบ้างเล็กน้อยนะครับ ในส่วนสำคัญก็คือการคัดเลือกต้นพันธุ์ ซึ่งก็จะเป็นพันธุ์ที่เกิดจากการวิจัยพัฒนาของเรา นะครับแล้วก็ อายุของต้นพันธุ์ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย วันนะครับก็จะเป็นช่วงอายุที่เหมาะที่จะทำให้แตก แตกหน่อแตกกอได้ง่าย นะครับแล้วก็เติบโตได้ง่าย หญ้าเนเปียนี่ก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญ นะครับในอนาคตอันใกล้นี้นอกเหนือจากเป็นพลังงานทดแทนแล้วมันยังจะเป็นรายได้ส่วนเสริมให้กับเกษตรกรของเราด้วยปัจจุบันเรามีโรงไฟฟ้าที่ดำเนินการอยู่แล้วทั้งสิ้นแปดโรงนะครับมีกำลังผลิตรวม สี่ร้อยเก้าสิบสาม เมกะวัตต์แต่เรากำลังมีโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นใหม่อีกสองโรงจะมีกำลังผลิตรวม อีกสองร้อยยี่สิบสาม เมกะวัตต์ก็จะทำให้เรามีกำลังผลิตรวมเพิ่มขึ้นเป็นกว่าเจ็ดร้อย เมกะวัตต์ก็นับว่าเป็น ผลดีกับประเทศนะครับที่เราจะมีการใช้พลังงานทดแทนเพิ่มขึ้นครับ
และนี่ก็คือ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งวันนี้ค่ะ ทุกวันอังคารพบกันเกี่ยวกับเรื่องพลังงานและช่วยกันรณรงค์ลดโลกร้อนกันนะคะ พูดคุยประเด็นนี้หรือแนะนำรายการได้ตามช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอค่ะ สวัสดีค่ะ